1 ใน 3 เจ้าหน้าที่ปปชโดนกล่าวโทษช่วยเหลือบิ๊กนายตำรวจจัดทำเอกสารยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินทำหนังสือแจ้งขอลาออกจากตำแหน่งทุกคณะแล้วให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 นี้แต่ไม่แจ้งเหตุผลส่วนเอกวิทย์วัชระวรรณกรรมการปปชใหม่ถือโอกาสปรับปรุงทีมงานหน้าห้องหลังเจ้าหน้าที่3รายยื่นขอลาออกพร้อมกันอ้างเหตุผลส่วนตัวเมื่อเร็วๆนี้อนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นบุคคลภายนอกและถูกระบุชื่อเป็น1 ใน 3 เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาให้ความช่วยเหลือนายตำรวจยศสูงรายหนึ่งในการจัดทำเอกสารยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินได้ทำหนังสือถึงนายเอกวิทย์วัชวันกรรมการปปช.แจ้งขอลาออกจากการเป็นอนุกรรมการหรือผู้ทรงคุณวุฒิทุกคณะของสำนักงานปปช.ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไปแต่ไม่ได้ระบุเหตุผลในการลาออกไว้ซึ่งมีการนำเสนอเรื่องเข้าสู่การพิจารณาที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ไปแล้วเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานอกจากการขอลาออกของอนุกรรมการกลั่นกรองรายนี้แล้วเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ยังได้ลงนามในคำสั่งให้ทีมงานหน้าห้องของนายเอกวิทย์จำนวน 3 คนคือนายธวัชชัยศิริธนพันธ์ที่ปรึกษาพิเศษด้านการไต่สวนและวินิจฉัยนายมนชัยวสุวัฒน์ที่ปรึกษาและนายสุโขอัศวะสันติชัยเลขานุการกรรมการปปช.ประจำกรรมการปปช.ของนายเอกวิทย์วัชวันได้ลาออกจากราชการด้วยที่ปรึกษาและเลขานุการประจำกรรมการปปช.ของนายเอกวิทย์ทั้ง3คนเป็นข้าราชการระดับสูงที่เกษียณอายุแล้วมาช่วยกรรมการปปช.รายหนึ่งที่เพิ่งพ้นวาระไปแจ้งเหตุผลการลาออกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวซึ่งนายเอกวิทย์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งกรรมการปปช.ใหม่และก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ทั้ง3รายเข้ามาทำงานให้ขณะที่การลาออกดังกล่าวก็เป็นผลให้นายเอกวิทย์ใช้โอกาสนี้เป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพทีมเจ้าหน้าที่หน้าห้องทำงานของตัวเองไปเลยจากกรณีดังกล่าวคุณวีระสมความคิดได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานว่าปปช.
ก็ถูกกล่าวหาเรื่องมีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบมีคำถามจากสังคมว่าหากไม่ผิดแล้วทำไมจึงรีบลาออกมีอีกหนึ่งคำถามคือทางปปช.ทำไมอนุญาตให้ลาออกได้อย่างไรรวดเร็วจริงๆจริงๆแล้วต้องควรยับยั้งการลาออกเอาไว้ก่อนเพื่อทำการตรวจสอบว่ามีการกระทำความผิดตามที่ตำรวจกล่าวหาหรือไม่ทำอย่างนี้อาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดได้ว่าเพื่อช่วยเหลือกันหรือไม่แฮชแท็กคงมั่นใจว่ารีบลาออกแล้วจะพ้นผิดใช่หรือไม่